สวัสดีครับ same Ford Review ครับผม วันนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ จากรถกระบะซะเยอะ วันนี้จะพามาดู พี พี วี เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ เอเวอเรสต์ของเราคันนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน จะแต่งอะไรกันไปบ้าง และข้อมูลตัวรถเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันในคลิปครับผม ครับ เราอยู่กับ Everest Sport นะครับผม คันนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผม จับคู่กับเกียร์ ออโต้ สิบ สปีดครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับผม ตัวนี้คือไม่มีสลูปนะครับ เปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider ครับผม ใส่กับ Everest นี่สวยเลยนะครับ ดูแปลกตาไปเลย ตัว Everest ข้างบนนะครับผม อักษร Everest สีดำมาจากโรงงานแล้วนะครับ ชุด F หนึ่งห้าศูนย์ ครับผม กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตัวหนังสือ F O R D ขนาดใหญ่นะครับ ไฟ Daytime นะครับผม ชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จะมีอะคริลิกสีดำอย่างนี้ให้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ F หนึ่งห้าศูนย์ เขาเลย ไฟหน้าของคันนี้ครับ เป็นไฟ bi แอล อี ดี นะครับ คือไฟสูงกับไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน มาพร้อมไฟบาร์ Daytime ด้วยนะครับผม ครอบซุ้มล้อขนาด หก นิ้วครับ อันนี้เป็นทรงแรปเตอร์นะครับผมแบบเรียบ ล้อของเดิมเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับผม อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นของขอบ ยี่สิบ ให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอย ยาง เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นยางมอนสเตอร์ครับ เอ ที หนึ่ง ซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า นะครับ ยางของเก่าเป็นยาง เอช ที นะครับ High Terrain อันนี้เราเปลี่ยนเป็น ยาง เอ ที ให้ครับผมวิ่งเลยถนนเรียบก็ได้นะครับ วิ่งทางลูกรังลุยก็ได้นะครับ ตัวนี้ ทำการรับหลังคาครับผม รับสีหลังคาเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาว ที่บอกไปข้างต้นนะครับ คันนี้เป็น พี พี วี นะครับ ไม่ใช่ เอส ยู วี เป็น พี พี วี เจ็ดที่นั่ง ข้อแตกต่างระหว่าง พี พี วี กับ เอส ยู วี ก็คือ พี พี วี ครับ ช่วงล่างคัสซีเอามาจากรถใหญ่นะครับ รถกระบะ แต่ถ้าเป็น เอส ยู วี นะครับ ช่วงล่างคัสซีก็จะเป็นรถเก๋งนั่นเองครับ ผมแยกกันง่ายๆเอง ตัวนี้มีระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะครับ ผมคือเตะเข้าไป แล้วชักออกนะครับ ประตูก็จะเปิด ถ้าถือของเยอะๆ ถือของหนักๆอยู่ในมือนี่ไม่ต้องก้มเลยนะครับผม ตัวนี้ใส่พรม ห้า ดี ให้ด้วยนะครับ อันนี้คือกระจังหน้าเก่านะ เอ่อ กันชนหน้าเก่านะครับ อันนี้คืนด้วย อีกทีครับ ก็จะปิดนะครับผม ระบบต่างๆมีเยอะแยะนะครับผมดิสเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส นะครับผม อี บี ดี กระจายแรงเบรก มี อาร์ โอ เอ็ม ให้ด้วยนะครับ ป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็ อี เอส พี ป้องกันรถหมุนด้วยครับผมปลอดภัยมากๆ มาดูภายในกันบ้างครับผม ภายในเรียบหรูหราเลยนะครับ หุ้มหนังทั้งหมดนะครับผมเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำเงิน เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Sport นะครับผม ไฟหน้ามีมาให้นะครับผม ไฟหน้าออโต้ ปรับไฟสูงต่ำได้นะครับ สี่ระดับไฟหน้า กระจกพักข้างไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ จะได้ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน ฝั่งนี้เป็นฝั่งควบคุมตัวรถ ฝั่งนั้นเป็นฝั่ง entertain นั่นเอง มี cruise control มาให้แล้วด้วยนะครับผม เกียร์ สิบ speed ดึงเข้ามาที่โหมดสปอร์ตนะครับ เล่นเกียร์ change เกียร์ ตัวที่บวกลบนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม อี เอส พี ครับผม หยุดป้องกันรถหมุน นั่นเองครับ หน้าจอ SYNC ครับผมขนาด แปด นิ้วครับผมรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยครับ ระบบยังไม่หมดนะครับผมมีระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในนะครับ เช่นลืมเด็กไว้ลืมสัตว์เลี้ยงไว้นะครับผมถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในรถครับ รถคันนี้ก็จะร้องเลยครับผม อันนี้การขโมยได้ด้วยนะครับเผื่อใครมาทุบกระจกรถเรา ช่วงล่างดีมากๆนะครับคันนี้เป็นช่วงล่างบัตรลิงก์นะครับผมเชื่อม หก จุดนะครับ เวลาพี่ๆเข้าโค้งเนี่ยครับผมทำได้ดีเลยด้วยความเร็วนะครับรถจะไม่โยนนั่นเองครับผมครับกับ
เป็นยังไงกันบ้าง
Everest ของ Sport ของเราคันนี้ทั้งสวยทั้งคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ วันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมยังมีระบบต่างๆอีกมากมายนะครับ เช่น Airbag มาให้ถึงกัน เจ็ด ลูกโทรช่วยเหลือฉุกเฉินก็มีให้นะครับ ระบบบอกเลยว่าเยอะมากๆจริงๆครับ ถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลตัวรถแคมเปญโปรโมชั่น หรือว่าจะเป็นชุดแต่งต่างๆนะครับ ติดต่อเซมมาได้ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอครับ ก่อนจากกันไปยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน วันนี้ขอลาไปก่อนครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง